เทียบสถิติกันชัดๆก่อนแข่งไทยตุรกี สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็จะพาทุกท่านนะครับไปเปิดสถิติที่น่าสนใจก่อนชมศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2022 หรือว่า VNL 2022 นะครับในรอบ 8 ทีมสุดท้าย ระหว่างวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับพบกับตุรกีนะครับซึ่งตอนนี้ก็เปลี่ยนชื่อเป็นตุรเคียแล้วนะครับในวันพฤหัสบดีที่ 14 กรกฎาคมนี้นะครับเวลา 22:30 น.นะครับ เดี๋ยวเราไปเทียบอันดับโลกกันเลยนะครับจาก FIVB นะครับ ตุรกีอยู่อันดับที่ 5 ของโลกมี 328 คะแนนนะครับส่วนทางด้านไทยอันดับที่ 14 ของโลกมี 205 คะแนนนะครับ ผลงานในรอบแรกนะครับใน VNL 2022 นะครับ ตุรกีอันดับที่ 7 แข่ง 12 นัดนะครับชนะ 7 แพ้ 5 ได้ 28 นะครับเสีย 18 มี 23 แต้มนะครับ ส่วนทางด้านไทยนะครับอันดับที่ 8 นะครับมี 12 แข่ง 12 นัดนะครับชนะ 5 แพ้ 7 ได้ 22 นะครับเสีย 25 เซตนะครับมี 15 คะแนนนะครับส่วนทางด้านสถิติการพบกัน 5 ครั้งหลังสุดนะครับ 6 มิถุนายน 64 นะครับตุรกีชนะไทย 3-1 เซตในศึกเนชั่นลีกนะครับ 6 มิถุนายน 62 ตุรกีชนะไทย 3-0 เซตในศึกเนชั่นลีก 16 พฤษภาคมนะครับ 62 ตุรกีชนะไทย 3-1 เซตในศึกมองเทอร์มาสเตอร์นะครับ 11 ตุลาคม 61 ตุรกีชนะไทย 3-1 เซตในศึกชิงแชมป์โลก 6 มิถุนายน 61 นะครับไทยแพ้ตุรกี 3-1 เซตนะครับในศึกเนชั่นลีกนะครับอันนี้ก็เป็นสถิติ 5 ครั้งหลังสุดนะครับก็ 5 ครั้งหลังสุด ไทยไม่สามารถเอาชนะตุรกีได้เลยนะครับก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าสาวไทยจะลบล้างสถิติเดิมหรือเปล่านะครับต้องมารอเอาใจช่วยพวกเธอกันด้วยนะครับดูสถิติแล้วนะครับสาวไทยก็เป็นรองอยู่เยอะนะครับแต่ว่าลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างในนะฮะมันจะต้องมีอะไรซึ่งสาวไทยนะครับชอบสร้างปาฏิหาริย์อยู่แล้วนะฮะในการแข่งขัน VNL นะฮะก็ปรากฏการณ์ไม่แน่นะครับสาวไทยก็อาจจะสามารถเข้ารอบ 4 ทีมสุดท้ายก็ได้นะครับต้องรอลุ้นผลกันนะครับแต่ว่าเราชาวไทยก็ต้องเอาใจเชียร์และก็ร่วมเชียร์และให้กำลังใจพวกเธอกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้รบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลต่างๆที่ช่างยอดจะอัปเดตทุกวันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ